คนแต่งคนร้องเลยไม่ชอบนักร้องเพลงนั้นอ่ะ หยอกหยอกเลิกคุยได้มา อันนี้เป็นคนรถที่บ้านนะ
จริงๆเขาเป็นพนักงานค่ะ
พนักงานโตโยต้าหมดเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้
ใช่อันนี้คือพนักงานหมดเลย
มาอันนี้ทุกคนปรบมือได้นะ วู้ วู้วู้ อ่ะหนูมีอะไรเนี่ยมาแล้วนะ ถ้าเธออยากจองรถกัน โตโยต้าบุตทุกสาขาบัส คุณเม้นหวยพูดบุ๊ทแล้วพี่เปลี่ยนชื่อเลย เขาโตโยต้าบัสเนาะไม่บุ๊ทอะไรเขาหักค่าตัวหมดแล้ว บัสไม่ใช่บุ๊ท บัส ทุกคนอีก2ออเดอร์หนูได้40,000เขาบอกว่าถ้าหนูได้40,000หนูจะได้แฟนใหม่1คน
อืม
อุ้ย พี่บอก พี่ว่างเหรอว่างพี่ว่างอยู่เหรออุ้ยพี่ก็บอกได้นะ กดตะกร้าเนี่ยตะกร้าเสื้อเหรอ
ตะกร้าตะกร้าเสื้อ
มา ตะกร้าเสื้อมาแล้ว ปกติเสื้อเราขายตัวละ15,000นะคะ แต่วันนั้นวันนี้ ยังไม่มาเลยอ่ะ ขอตะกร้าเสื้อด้วยนะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปประมงรถแล้วนะคะเพราะว่าต้องไปไลฟ์สดอีกนะ ตะกร้าเสื้อสุดท้าย5นาทีสุดท้ายนะคะหรือว่าใครจะเอาคูปองจองรถก็คือ5นาทีสุดท้ายแล้วนะ พี่สมจิตจงจอหอหรือเปล่าครับ ไหนพี่ขอคนที่พูดเก่ง1คนบอกหน่อยว่าไอ้คูปองของเรามันคืออะไร
อ่ะมา คูปองอันนี้นะคะก็จะมีมูลค่า999บาท นะคะก็เอาไว้สำหรับในเรื่องของการที่เราเข้ามาสนใจ ทุกรุ่นทุกแบบ
ทุกรุ่นทุกแบบของ โตโยต้า บัส
ใช่ค่ะใช้คูปองนี้เลยค่ะ999บาท
999 บาท คูปองนี้ปกติเท่าไหร่นะคะ
ก็อยู่ที่5,000 10,000 20,000 50,000แล้วแต่รุ่น
โอ้แต่วันนี้ทุกคนก็คือได้แค่999 บาทแบบนี้ใช้ได้จนถึง31มีนาคมใช่ไหมคะปกติการจองเนี่ยมันต้องจอง
ใช่ค่ะ
5,000 นะซึ่งเนี้ยมันเป็นราคาที่สวยมากก็คือไม่เกินพันแถมมีคูปองในช่องเจนนี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะกดในตะกร้าได้เลยนะคะ ได้ตุ๊กตาผึ้งน่ารักด้วยนะคะตุ๊กตาผึ้งน่ารัก1ตัวเลยนะนี่ นี่ค่ะเปิดหัวจงหัวใจด้วยจ้า5 ล้านหัวใจแล้วเร็วๆค่ะขอ5 ล้านหัวใจก่อน บูมไม่ได้มาบูมไม่ตื่นอ่ะเสื้อมีไหมคะตกลง ถ้าไม่มีจะได้จับเวลาต่อ อ่ะ รอบนี้หมดแล้วหมดเลยแหละไม่รอเลย ใช้ได้จนถึง31มีนาคมค่ะในนี้มีพี่ๆจะจองรถกันไหมคะ จองเลย จองกับหนู เดี๋ยวหนูแถมล้อหลังให้ นะ จองรถกับเจนนี่แถมล้อหลังไหมพี่ เรามีล้อหลังไหมรถอ่ะ
มีค่ะมีล้อหลังด้วยค่ะ
มีล้อหลังด้วยมีกระโปรงรถไหมพี่
มีกระโปรงรถด้วยค่ะ
พวงมาลัยล่ะคะ
พวงมาลัยก็มีค่ะ
อ๋อโอเคเห็นปะเขามีทุกอย่าง นะ5 นาทีสุดท้ายอุ๊ยเร็วๆ5 นาทีสุดท้ายเร็วๆเร็วๆ ได้กี่ใบแล้ว มา จองกันให้ทำให้ถึง มาสักเพลงเลย เอาเพลงอะไรอีกแล้ว5 นาทีสุดท้าย น้องอายุ มีนักร้องเหรอพี่
พนักงานขาย
โอ้เสียงดีนะ จองปกติ 5,000 ค่ะวันนี้เหลือแค่1,000 เดียว เออหนูมีนะ โอ้โห
ตะกร้ามาแล้ว
หวานเจี๊ยบ ขอรายละเอียดใหม่ก็คือคูปอง voucher เนี้ยจองรถได้จนถึง 31มีนาได้ทุกสาขาของโตโยต้าบัส
ใช้ได้ทุกสาขา ใช่ค่ะ ค่ะของโตโยต้าบัสค่ะเสรีไทยเกษตรนวมินทร์เพชรเกษมราชพฤกษ์พระราม2วิภาวดีและรามอินทราค่ะ
ปกติก็คือ 5,000 ในการจองรถนะคะแต่ว่าอันนี้ทุกคนเหลือแค่999
ต้อง
บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคูปองด้วย พี่เล่นจากใจกวีให้หน่อยเลย มีผู้หญิงดูพูดไหม
ใช้ได้ทุกสาขานะคะ
ใช้ได้ทุกสาขาของโตโยต้าบัสเลยสาขาของเรามีที่เสรีไทยเกษตรนวมินทร์เพชรเกษมราชพฤกษ์พระราม2วิภาวดีแล้วก็รามอินทราค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เจนนี่บังพี่สมจิตทำไม จะล่าแบ้ อ่ะอีก5 นาที4 นาทีสุดท้ายนะคะใครที่มี plan จะจองรถซื้อ 40,000 บาทแล้วจะหมดเวลาแล้วกดเร็วๆกดเร็วๆ
อยากได้เสื้อตะกร้าเสื้อ
ตะกร้าเสื้อ มาค่ะ4 นาทีสุดท้ายพี่ๆขาอยากจองรถซื้อรถกันไหมเร็วๆเอาให้ตะกร้าขึ้นโซเอาให้หนูหน่อย ซื้อเลยเดี๋ยวก็ซื้อไปก่อนไปก็แค่รถเองซื้อไปก่อนไป ได้ทุกรุ่นเลยทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอดวิ่งแล้วยอดวิ่งแล้วทุกคนอย่าช้า3 นาทีเร็วๆ3 นาทีสุดท้าย เอาเสื้อมาแล้วเหรอ เสื้อมาแล้วตัวละ199สรุปยอดที่ขึ้นไม่ใช่ยอดจองรถนะคะยอดขายเสื้อ จะซื้ออะไรก็แล้วแต่ค่ะ3 นาทีสุดท้ายเราต้องได้หลักแสนนะ ไป เสื้อมาแล้วค่ะ แล้วก็คูปองนะคะตุ๊กตาก็ได้เหมือนกันเร็วๆจะ50,000แล้วทุกคนอีก3 นาทีเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้คีย์ผู้หญิงป่ะพี่ ไอโฟนค่ะ50,000แล้วค่ะ เลิศ เฮ้ยเธอมีเสียงด้วยนี่ แหมเหลือ2 นาทีสุดท้าย นี่ค่ะเสื้อคือเหมือนที่พวกเราใส่
ยังไงแม่ยังไงกดหรือยัง
2 นาทีสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่อยากได้น้องตุ๊กตากับ ตัวจองรถนะคะ ใบจองนะใบนี้จาก 5,000 เหลือ 999 นะคะหรือว่า 60,000 แล้วค่ะ ที่หลังขายเสื้อพี่นะ
ขายเสื้อได้ค่ะขายเสื้อ มาขาย
เสื้อขายดีกว่าอีกอ่ะ
เสื้อขายดีมาก
เสื้อขายดีค่ะเสื้อขายดีค่ะเสื้อขายดีค่ะ
เอ้ยมันมีรูปฉันนะเธอจะไม่รังเกียจกันหรอ
อย่าเอาไปนอนก่อนเลยนะแม่
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 เอาให้ได้100,000นาทีเร็ว บัตบัตจ้าบัตบัต
ไปถึงบูธเอเนจีอะแม่
อ๋อ เร็วๆค่ะจะเอาเสื้อหรือว่าเอาใบจองรถนะคะจาก 5,000 เหลือ 999 บาทนะคะจองได้วันนี้ใช้งานได้ถึง 31 มีนาคมเลยนะคะ จองได้ทุกรุ่นทุกสาขาของโตโยต้าบัส เรามีทั้งหมด7 สาขา เสรีไทย เกษตรนวมินทร์เพชรเกษม ราชพฤกษ์พระราม 2วิภาวดี รามอินทราพูดทำไม แสนหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสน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 
อย่าออมอย่าออมกดแล้วกดแล้ว ยังไง ไปต่อไปต่ออย่าหยุด
เอาเร็วเร็วเร็ว เขาก็บอกอยากเห็นผู้ชายด้วยเอาไปดิ เอาเร็วเร็ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วแม่ อีกแค่10แม่18 วินาทีเท่านั้นแล้วแล้ว ยังไง อย่าออมอย่าออมกดอีก กดหรือยังแม่
กูไปกอดใครวะ หนูเอาไปกอดพี่สมจิต
แอบเนียนนะแม่
โอเคเดี๋ยวเราไปประมงรถกัน
ไปประมงรถกันค่ะ
ไปต่อ
โอเคโอเคเลิศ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 
เราไปประมงรถกันค่ะ ประมงรถกัน
ต้องออกจากบริษัทแล้วนะ
ต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
ไม่ได้มาทำงานแล้วเมียด่า เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย ตะกร้าเสื้อหมด
โกงโกงไม่โกงโกงไม่โกง
กลมไหมกลมไหม ขออีกหนึ่งใบได้ไหม ขออีกใบเดียว
อีกสักใบแม่ให้เป็นบุญตา
แบรนด์ไหนจะเอาไปไลฟ์ก็คือต่อไปเป็นหมวก
โอ้ยตะกร้า แม่แรงมาก
โอ้
แล้ว
ย
หมดแล้ว โซเอา โซเอาแล้วใช่ โซเอา
เอาไปเราไปประมงกันเถอะ
ประมงเราไปประมงกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยไป
อ่ะเราไปประมงกัน
โซเอาหมดเลยอ่ะ
หมดใช่ไหม
หมดเกลี้ยงเลย
หมด
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่1 บาท
รถ
รถอยู่ตรงไหนคะ
รถอีกมุก
เดี๋ยวเราจะไปประมงรถโตโยต้าอาเฮาไปให้โรงพยาบาลนะคะ
ใช่ค่ะ
รายได้ทั้งหมดให้โรงพยาบาล อย่ายกเลิกออเดอร์นะเดี๋ยวเขายกเลิกเจนนี่นะ ไม่เป็นไรค่ะถือเอง
โอเค1,200แล้ว
รถที่จะ ประมง
ค่ะ
นะคะอยู่ตรงนู้นนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่726ใช่ค่ะ
726,000
ใช่ค่ะอยู่ที่ 726
แต่เราจะเริ่มที่ 1 บาท
ใช่ค่ะเราจะเริ่มเรา